พี่น้องเฮา การเดินทางเฮ็ดให้เฮาพ่อเลือกเล่าดีๆครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อหยังนอนนี่
พอคิด
พ่อหยังก่อนครับ
พอคิด
พ่ออาทิตย์
ยังไปกับเขา
เลี้ยงควายเพิ่นที่พ่อบักตู้เนี่ยมันได้ผู้สาวหลายจักคนแล้วเด้อ
โอ้หลายแล้วนั่นนะ
แม่นหมดนี่เมียมันหมดตินี่
แม่นเมื่อลูกมันอ่ะ
พ่อบักตู้ป้าดพ่อคือบ่สนเข้าให้มันเนี่ย
บ่สนบ่สน
มันมันมันให้บ่พ่อ
บ่
ว่าพ่อพาผมไปเบิ่งบักตู้เนี่ย
มันมีก็ได้หรอกมัน
ฮะ
มันคนต่างกินมันอยากดื้อ
หมอมันอยากดื้อเนาะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งก็แต่ว่าผมมักบักตู้บักนี่แห้งพี่น้อง <laughs> เบิ่งได้แหมล่ะแต่ว่าบ่สนเข้าแหมผมก็คิดไหลโอ้เนาะควายผู้ใดครับพ่อนี่
ไปบอกแม่นมันไปทางไหนผู้เจ้าของ
โอ้ไปไปพ่อไปไปเบิ่งมาขออนุญาตครับ พี่น้องเฮา ดวงสิดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดครับ ดวงสิเจ็บเฮ็ดไปเก็บเฮ็ดดวงสิเจ็บไปเก็บเฮ็ดก็เตะขี่เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยว่าพ่อควายหมู่หนึ่งพี่น้องเฮาอยู่กลางทางอยู่ข้างทาง นี่แต่ตัวงามๆครับพี่น้อง ควายเราชัยภูมิเด้อพี่น้องนี่พุ่นล่ะ ป้าดแม่นี่ม่านหยังพ่อนี่ ม่านหยังครับนี่ ใส่ใส่หยังไว้ เนี่ยเพิ่นม่านพ่อใดเนี่ย โอ้ใส่ม่านบักตู้น่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเฮาผมพาเบิ่ง นี่แต่แม่สูงๆใหญ่ๆเด้อพี่น้อง มีแต่แม่สูงๆใหญ่ๆครับพี่น้องเฮาพ่อเด็กน้อยอยู่นี่ลูกบักนั้นหมดติ ป้า <laughs> พี่บักตู้ตัวนึงพี่น้องเฮานี่พอพันเลยเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ใส่กันอยู่นี่ใส่กันในคอกเลยเนาะพ่อเนาะ เอ้าจานเจ้าสิไปทางใดเดี๋ยวนี้
ไปชัยภูมิครับ
ติเอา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 วันมาซื้อควายแหม
โอ้ยมาสูบยา
โอ้ติ <laughs> โอ้พี่น้องเฮา นี่ละการเดินทางเฮ็ดให้เฮาพอแนวดีๆพี่น้องมาแล้วมาแล้วบักตู้เห็นว่าพี่น้องเฮา มันเอาเรื่องอยู่เด้พี่น้อง
โตโตกินยา
เห็นบ่เห็นบ่บักตู้พี่น้องเฮาพุ่น แต่ว่ามันรวบล้อเด้พี่น้อง พุ่นล่ะ พอพันเด้พี่น้องนี่พอพันคุ้มฝูงเลยเด้นี่ โอ้ยแต่ว่าเงืดอยู่เงืดคนบ่สนเข้านี่ล่ะเงืดให้ พ่อคือบ่สนเข้าให้มันแน่ครับ พี่น้องเฮาบักตัวมันเป็นลูกทางไหนพ่อฮู้บ่ พ่อมันนี่เป็นควายทางไหนฮู้บ่ครับนี่ อ๋อ ซื้อมาแต่น้อยๆเนาะ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเฮาบักตู้นี่ พอคุ้มฝูงเลยเด้นี่ แต่ว่ามาเบิ่งมาเบิ่งลูกอันนี้ก็ลูกมันหมดติพ่อ เบิ่งอีนางน้อยนี่ก่อนพี่น้องเฮามาล่ะมามาลูกมาเร็ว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  อีนางน้อยนี่งามงามครับพี่น้อง
กินยาอ้วนกินยา
พุ่นล่ะ ควายเราชัยภูมินี่มีตัวสูงสูงใหญ่ๆเด้พี่น้องเฮา พุ่นล่ะเขาขั้นซ้อนนี่แม่เขาขั้นซ้อนสองแม่นะครับผมเนี่ย แต่ว่า ปาดควายตัวใหญ่ปานนี้บ่สนเข้า
แย่กับพวกเองแย่หมดเวลามัน
ว่า ควายใหญ่ขนาดนี้บ่สนเข้ามันบ่ดื้อติ
บ่
โอ้
อยากไปรอด
บ่ดื้อเลยแม่นบ่ครับ
ไปไว้
อันใดวะครับพ่อ
ปล่อยไปนี่นี่บ่ปล่อยเนี่ย
อ๋อนี่บ่ปล่อยแต่ว่า
คันคันปล่อยนี่ มันมาตามอยู่เทื่อนึงเนี่ยคันเห็นนั่นผมอยู่ที่มันบ่กล้ามา
อ๋อบ่แต่ว่าควายนี่แหมบ่สนเข้าจักโตนี่แหมบ่เป็นหยังบ่ดื้อ
บ่
บ่ซนคน อ่ะพี่น้องมานี่มันสิไปไสเนี่ยมันสิกลับบ้านนี่นะ
ไปพุ่นละ
ติ โอ้งามเด้พี่น้องเฮา เอาไว้มีแต่บักเถือกแท้บัดลูกเพิ่นแหม พ่อไปดักมันไว้แน่น่า
ตามบ่ได้ดอก
เฝ้าไปเว้ย
มันจะไปหมด
<laughs> นี่ควายตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเฮา เพิ่นขายกันเท่าใดพ่อควายซ้ำนี่ เพิ่นขายกันเท่าใดควายซ้ำนี่
โอ้หวยมันแข็งแล้วเนาะ
หันแล้ว ควายคอกนี่ เคยปล่อยหลายสุดจักบาทพ่อ
ปล่อย จำนี่ปล่อย
เท่าใด
หนึ่งสี่หมื่นเอง
ใส่ตัวซ้ำใด ตัวน้อยนี่เนาะ
เออ
อ๋อสามหมื่นกับบ่เป็นหยังกับพอดีละแต่ว่าผมมักบักเถือกนี่แห้งแห้งพ่อ เพียงใดผมยังสิเข้าใกล้มันได้ครับ
ไปไม่ได้หรอก
นี่พี่น้องผมมักบักเถือกตัวนี้แห้งแห้งครับนี่
ต้องย้ำมือแรง
ควายข้างทางเด้อพี่น้องเด้อ พูดล่ะ โอ้เป็นพอพันธุ์ฉีกสายเลยเด้อพี่น้องนี่ งามนะครับผมตู้ดีดี แต่เสียดายนะครับพี่น้องเฮาบ่อยู่ให้ไทยหรอไปหรอ เสียดายเนาะเพิ่นละเจ้าของเพิ่นเป็นผู้ใดครับพ่อ
ลูกกำพร้าเรื่องกับพ่อนี่แหละ
เลี้ยงควายเลยเนาะ วันนี้พ่อพ่อรับจ้างเลี้ยงให้เพิ่นติ
ไว้ วันนี้ วันนี้พ่อพ่อมันเสีย
ครับ
เสียแล้วมันนี่ก็ ยายมันก็เสียแม่มันก็เสียของผมก็เสียพ่อก็เสียแม่ก็เสียลูกกำพร้ามาอยู่ด้วยกัน
ก็เลยเป็น อ๋อมาอยู่กับพ่อนี่
เออวันนี้มาอยู่ ลูกเฮ็ดกระถุงอยู่หันก็เลยมาเฝ้าลูก
ครับผม อ๋อ
แล้วผมมาที่เขากรุงเทพอยู่เราเขาว่าให้เขาไป
พ่อก็เลยเลี้ยงควายให้
เลี้ยงไว้ให้เขา
อ๋อได้ขายเรื่อยบ่พ่อ
ขายไป
ขายเรื่อยเนาะ
ขายเลย
เอาเอาเอาพี่น้องเฮาโอ้ย พ่อควายข้างทางแต่มันบ่อยู่ให้ไทยเลยพี่น้องเฮา ควายหัวหน้าพาผมไปดักอยู่หันจักหน่อยนะไปเอาเอาไปเอาจักหน่อยแล้วงามให้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องที่เห็นอยู่นี่คือวิธีการดักของเพิ่นเด้อพี่น้องนี่เป็นอาณาเขตนี่คือเฮียนเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่คือเจ้าของควายเพิ่นจะอยู่บ้านหลังนี้นะครับแล้วเพิ่นก็อ้อม เพิ่นก็เอาลวดมาขึงไว้แต่ว่าลวดนี่มันบ่ได้มีไฟหรอกพี่น้อง แต่ว่าลางเที่ยมันเห็นยามมันยามเพิ่นปล่อยไฟมามันก็ปล่อยอยู่มันก็สิเป็นไฟจาก หม้อแบตเตอรี่แรงต่ำๆเด้อพี่น้องเฮาพอสะกิดให้มันสะเดือดนี่ล่ะบัดนั้นมันก็สิบ่หนีนะครับพี่น้อง แต่ว่าผมมักบักเถือกนี่แห้งๆครับพี่น้องพุ่นล่ะ บักเถือกนี่เขาตู้โค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้อง วงเขาเกือบอุ้มบาทเด้อแต่ว่ามันเป็นเขาตู้ครับ เขาตู้ขั้นนั้น เกือบสิเป็นเขางอบครับพี่น้องแต่ว่าเขาเอิ้นว่าเขา เขาโง่ไปข้างหลังไหมพี่น้องแต่บ่บ่ได้เล่เด้เป็นเขาตู้นะครับพี่น้อง นี่งามเลยพี่น้องแล้วมันเป็นพ่อพันธุ์เลยเลยนี่อยู่นี่ลูกมันมัดนะครับผมตามที่ผมถามไทย พ่อพ่อทิศที่เพิ่นได้บอกเมื่อกี้นะครับผมแล้วที่สำคัญควายคอกนี่บ่สนเข้าจักโตครับพี่น้อง <laughs> ประทับใจเด้แม่เพิ่นก็มีแต่แม่ใหญ่ๆเด้พี่น้อง มีแต่แม่ใหญ่ๆแม่แม่ๆนะครับพี่น้อง บ่สนเข้าแล้วมันก็บ่ได้ดื้อนะพี่น้องเฮามันว่าเพิ่นบ่สนเข้าดื้อยามมื้อแลงมันเข้าคอกเอาเองครับ ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงควายแบบสบายๆอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นมีบ้านใกล้หนทางใกล้ถนนหนทางใหญ่จังซี่ยามมื้อแลงปล่อยควาย เฮ็ดจังไดมันจังสิบ่ไปเกินอาณาเขตที่เฮากำหนดไว้ก็เอาลวดมาขึงจังซี่ล่ะพี่น้อง เอาลวดมาขึงไว้แล้วมันก็สิอยู่ตามที่ใจเฮา ต้องการให้มันเป็นนะครับพี่น้องนี่คือควายเราชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ ต่างจากควายเราขอนแก่นอยู่นิดหนึ่งนะครับพี่น้องก็คือ นี่ล่ะทางเราชัยภูมิโค่นเขามันสิเป็นแบบลักษณะจังซี่อันนี้คือความรู้สึกของผมผมเข้าใจไปเองเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเชื่อผมเด้อ แต่ว่าบักเขือคุ้มฝูงนี่แปลกเราก็งามแฮงครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าแกจะเป็นเขาตู้เขา กลมๆเข้ามาแหน่จักหน่อยแต่ผมว่าเป็นพ่อพันธุ์ทางเลือกใช้ได้ ถือว่าเป็นควายลักษณะเด่น มีไว้เป็นสีคอกสีเฮี้ยนสีสั้นครับพี่น้องพุ่นเบื้องไทยเราได้ไหมล่ะ เห็นเราเพียงสีเบื้องไทยเราเนี่ยไทยปานควายแม่เด้พี่น้อง ไทยงามปานควายแม่ครับพี่น้องนี่ตั้งโตแม่นี่ก็ โตใหญ่นะครับพี่น้องเฮาพุ่นมันรูปหล่อเด้พี่น้องเฮา โอ้ หลบก่อนหลบก่อนส่งเอาเรื่องเด้พี่น้อง กินแปลกๆนะแต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องนี่เบิ่งผลงานเบิ่งลูกเพิ่นดูนี่ ออกมาตั้งแต่โตนี่ให้ลูกบ่ขี้ไล่เด้พี่น้อง แน่นนะครับจังโตนั่นก็คือพอแห้งนั่น นั่นตัวอยู่ไกลๆนั่นนะครับผม นั่นน่ะ เขาสิออกคือพอเด้อพี่น้องนั่นเห็นบ่นั่นนี่ถือว่าเป็นควายที่เกิดกับเฮาใหญ่กับเฮาเลยเด้อพี่น้องเฮา สุดยอดเลยนะครับผมนี่คือว่าเป็นการเลี้ยงควายแบบบ้านๆใส่พอบ้านๆคุ้มฝูงแล้วก็เกิดกับเฮาเพราะนั้นได้ควายจาก มือพี่น้องเกษตรกรไปจากคอกนี่ไว้ใจได้ครับพี่น้อง รับรองว่าบ่มีการปรุงการแต่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จะได้นำผู้ใด เพิ่นก็ดีหมดล่ะพี่น้องเฮาทุกคนเพิ่นก็เฮ็ด บ่มีผู้ใดผิดบ่มีผู้ใดถูกครับพี่น้องเพราะนั้นพี่น้องอยากจะได้ควายไปเลี้ยงอยากจะหาควายไปเลี้ยงก็พิจารณาเอาเบิ่งหลายๆคลิปเบิ่งหลายๆคอกเบิ่งหลายๆหม่องครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนึงควายมันสิเลือกเฮาเองครับพี่น้อง เอามื้อนี้ก็วันว่างๆเดินทางสบายๆพ่อ ของดีอยู่ข้างทางครับพี่น้องก็เก็บมาฝากกันนี่มีแม่เข้าแม่คอกตัวเดียวนี่สนเข้านอกนั้นก็บ่ได้สนเข้าจักตัวแต่บักเถือกก็บ่สนเข้าครับพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆครับพ่อนี่บ้านเพิ่นเลยเนาะอ๋อนี่ล่ะเอาเอาเอาบ้านพ่อเลยเนาะนี่ เอาโอเคครับพี่น้องเฮาก็เดินทางต่อแล้วมาพ้อกันไหมครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับพี่น้องขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
มามามาออกมาเร็ว